นี่เป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งที่ที่อยากให้เพื่อนๆมากันศูนย์ไถ่ชีวิตโคกระบือที่จังหวัดราชบุรีมีเด็กๆที่กำลังรอคอยผู้ใหญ่ใจดีมาช่วยไถ่ชีวิตให้เขานะคะ
ศูนย์ มี
เป็นการช่วยเหลือชีวิตน้องๆให้ออกจากกระบวนการทำเป็นเนื้อค่ะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็อยู่ที่ความสบายใจของแต่ละคนเลยว่าจะทำบุญอะไร แต่ในส่วนตัวของตาต้าเองเนี่ยก็เชื่อว่าการไถ่ชีวิตโคกระบือเนี่ยก็เป็นบุญใหญ่อีกหนึ่งบุญ ที่เราสามารถเอาบุญนี้เข้าไปเติมในธนาคารบุญของตัวเองได้นะคะ ก็เลยทำมาอย่างต่อเนื่องแล้วเกิน สิบ ปีไป สิบ กว่าปีค่ะ แล้วที่ศูนย์แห่งนี้นะคะเขาก็ทำดีมากเลยมีระบบระเบียบขั้นตอน แถมหลังจากที่เราช่วยชีวิตน้องแล้วเราก็ยังรู้อีกด้วยค่ะว่าน้องเนี่ยจะไปอยู่ที่ไหนไปอยู่กับใคร เพราะมีการฝังไมโครชิปไว้ให้ทุกๆตัวเลย ส่วนรอบนี้เราก็ตั้งใจที่จะมาไถ่ชีวิตเจ้าน้องควายกันนะคะ ซึ่งเราก็อยากจะทำความคุ้นเคยกับน้องก่อนค่ะ โดยการค่อยๆให้อาหาร เจ้าเด็กๆ พวกนี้เนี่ยเขาจะค่อนข้างระมัดระวังตัวมากเลยค่ะ เวลาเราเดินเข้าไปใกล้เขาจะเดินหนี นั่นทำให้เราต้องใช้เวลานานมากเลยนะคะ กว่าจะทำความคุ้นเคยกับเขา แล้วกว่าที่เขาจะยอมทานอาหารจากในมือของเรานะคะ ที่นี่มีระบบการไถ่ชีวิตให้เราเลือกสองอย่างนะคะ ว่าเราเนี่ยจะเลือกที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้าไปอยู่ในโครงการธนาคารควายก็ได้ หรือเราจะสามารถเอาน้องๆเขาไปเลี้ยงต่อดูแลต่อเองได้ด้วย อานิสงส์ของการให้ชีวิตสัตว์เป็นทานก็คือเราจะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ก็เพราะว่าเหมือนต่ออายุต่อชีวิตให้กับผู้อื่นนั่นเอง นึกไม่ออกว่าจะไปเที่ยวไหนใกล้ๆกรุงเทพครั้งต่อไปก็ลองแวะมาที่จังหวัดราชบุรีดูค่ะ แล้วก็แวะเข้ามาที่ศูนย์ไถ่ชีวิตตรงนี้เผื่อจะได้น้องกลับบ้านไปสักตัวนะ